ปาด เปิดมาก็มาพ้อพาข้าวเลยแม่นบ่ตาอ๋อย สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องสู่ผู้สู่คน เพิ่งได้กินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงพี่น้องใส่กันไปเลย หิวข้าวแรงเพิ่งมาแต่ไปซ่อมรถค่ะ พอดี อ่า ลูกปืนยางหน้าแตก อุ๊ย ลูกปืนล้อหน้าบ่ ลูกปืนล้อหน้าแตกก็เลยไปให้ช่างเฮ็ดให้ค่ะพี่น้อง <laughs> เสียเงินแล้วจั่งแล้วนะ ก็เลยมาแวะกินข้าวร้านประจำ เคยอยู่ไสบ้านเป็ดบ่ อยู่แถวแถวบ้านเป็ดน่ะค่ะ มันสิมีร้านค้าพวกร้านลาบเรียงกันส่ายลาย แต่ว่าร้านนี้เลาสิเฮ็ดแซ่บเบิ่งผู้คน คนหลายขนาดเลย แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวเร็วอยู่จ้ะ ยายติ๊กสั่งตำมั่ว ตำมั่วแล้วก็อ่อมม้าม คิดจะกินอ่อมม้าม พ่อใหญ่อ๋อยว่าเอาอ่อมมากินแซ่บแซ่บแหน่ว่าซั้น เบิ่งแจ่ว เบิ่งอั่นบักพริกกระเทียมเพิ่น บักพี้ พี้พี่น้องผักนางอย่างหญ้าบักหลายหนึ่ง อร่อยไหมตาอ๋อย อั่นตำซั่วแซ่บ เอาซด ซดสู่พี่สู่น้องเบิ่งดู มามา เมื่อตะกี้ อั่น เว้าโทรศัพท์ยายติ๊กก็โมโห <laughs> เทิงเสียเงินซ่อมรถแล้วบ่แล้ว อั่น โทรไปหาช่างเฮ็ดคอกรถ จนสิฮอดมื้อส่งมอบคอกแล้วแหมค่ะ วันรับส่งมอบวันที่ยี่สิบแปดตุลานะ คุณต้องแล้วเสร็จ อันนี้โทรไปยังเพิ่งหงก็เริ่ม ยังเฮ็ดให้ซ้ำไปบุ เว้าเอาแต่คำเก่าเก่า ยกแม่น้ำทั้งห้ามาจักว่าเจ้าของ อั่น มีปัญหาครอบครัวจักแม่นอิหยัง เงินมัดจำไปแล้ว ยายติ๊กเลยได้โมโหได้ด่าช่างไปแล้วว่าตะกี้นี่ ใจร้าย บัดตอนอยากให้เรามัดจำแล้วเสร็จดีไม่ดีส่งมอบก่อนกำหนดอีกว่าซั้น บัดได้เงินมัดจำไปแล้วฮอดบ่เฮ็ดให้พี่น้อง เราจะใจร้ายแล้วใจร้ายแล้ว มื้ออื่นนี่ล่ะสิไปฮอดอู่ สิ ใจร้าย สิได้ไปด่าช่างอยู่อู่ คืนเงินก็คืนบ่ว่ากัน เพราะว่าเจ้าของทำงานไม่ ทำงานไม่ไอ้นี่ ทำงานบ่ดีอะพี่น้อง อย่างน้อยน้อยก็ได้ถ่ายรูปมาให้เราเบิ่งว่าเฮ็ดฮอดหั้นฮอดนี่ อันนี้รูปเริบก็บ่ส่งมาให้ดู โทรไปก็บ่อยากรับสาย รับสายก็อ้างโน่นนี่นั่นว่าเจ้าของติดปัญหาโน่นนี่นั่น จักแม่นไผตายแหน่ มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน เอา กินข้าวตอนโมโหน่ะมันจั่งแซ่บ เอาซิมอ่อมเบิ่งดูตาอ๋อย <laughs> อืม มาค่ะทุกคนมากินข้าว อันนี้ตำมั่วนะคะทุกคน ตัว เส้น อือฮึ อืม อืม พี่น้อง อ่อมม้ามแซ่บแซ่บ อืม อร่อย อ่อมม้ามใส่ผักชีลาว อยู่บ้านเป็ดขอนแก่นเด้อจ้ะ แซ่บ ได้ขายดีแรงมีแต่ข้าราชการมากิน อืม ไม่กินข้าวจ้า
เหรอครับ <laughs> ข้าวเหนียวเหรอครับ
อือ อืม เครื่อง กระเทียมมันเนี่ยกินกับลาบแซ่บเนาะ อืม กำลังเขารัวๆพี่น้อง ลูกค้าหลายขนาดเลย กระเทียมแหน่อยากกินก้อยบักนาวเด้วะ <coughs> ทั้งกินทั้งโมโห โมโหให้ช่างเฮ็ดคอกรถให้พี่น้อง <coughs> แม่ค้าลอตเตอรี่หลายขนาดเลย อืม ขายดีจนหมดซุแนว อยากกินทอดเนื้อจ้ะพี่น้อง อ่อมม้าม อีแม่เด้อผู้หนึ่งเฮ็ดแซ่บ อ่อมม้าม เอาอั่นเนื้อทอดนำแหน่จ้ะ ห่อกลับบ้าน ทอดเนื้อแล้วก็ข้าวเหนียวยี่สิบบาทอะ เทิงกินเทิงร้อน ส่ำแม่ค้าทอดเนื้อให้ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเสา ขึ้นเสาตั้งแต่เดือนที่แล้วจนเท่าเดี๋ยวนี้ อ้างตั้งแต่คำเว้าเก่าเก่า
มันบ่ค่อยเฝ้าเลาไปเฮ็ดเด้อวางซั่นติแม่น
ทำไม
เลามักแบบคนเฝ้า
สิ สิบ่มีสัจจะขนาดนั้นเลยบ่ บางครั้งเราก็บ่อยากให้เฝ้าเดะ เพราะว่าเราก็มีความเกรงใจเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดงานบ่สะดวก คือจั่งมันไปเร่งคัก แต่ว่าสัญญาก็คือสัญญานะ สัญญาเป็นเดือนสองเดือนน่ะ ถ้าทำไม่ได้อย่า อย่ามีสัญญา โมโหแล้ว โมโหอย่างแรงเลยพี่น้อง ด่าช่างไปแล้วรอบหนึ่ง ใจร้ายแรง คืนเงินก็บ่ว่า ถ้าว่ายายติ๊กด่าเครียดคืนเงินมา สิไปเฮ็ดหม้องอื่น
เช็ดตัวให้ลูกเช็ดตัวให้แป๊บเดียว บอกว่า
มากินข้าวอ้าย
บ่ครับ ครับเดี๋ยวเช็ดตัวให้ครับ
บ่ฝัน <chuckles>
ทันเอาดอก
อืม อืม อิ่มพี่น้อง สั่งเอาเนื้อแดดเดียวกับข้าวเหนียวห่อกินไปนำทางเนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจยายติ๊กเนาะ เทิงกินเทิงโมโหค่ะพี่น้อง <chuckles> พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า